นรก เหตุให้ทุคติปรากฏ จุนทะ ความไม่สะอาดทางกายมี3อย่าง ความไม่สะอาดทางวาจามี4อย่าง ความไม่สะอาดทางใจมี3อย่าง จุนทะ ความไม่สะอาดทางกายมี3อย่างเป็นอย่างไรเล่า จุนทะ คนบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้มีปกติทำสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วง หยาบช้า มีฝ่ามือเปื้อนด้วยโลหิต มีแต่การฆ่าและการทุบตี ไม่มีความเอ็นดูในสัตว์มีชีวิต เป็นผู้มีปกติถือเอาสิ่งของที่มีเจ้าของมิได้ให้ คือวัตถุอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของบุคคลอื่น ที่อยู่ในบ้านหรือในป่าก็ตาม เป็นผู้ถือเอาสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้ด้วยอาการแห่งขโมย เป็นผู้มีปกติประพฤติผิดในกาม คือประพฤติผิดในหญิง ซึ่งมารดารักษา บิดารักษา พี่น้องชาย พี่น้องหญิง หรือญาติรักษา อันทำรักษา เป็นหญิงมีสามี หญิงอยู่ในสินไหม โดยที่สุด แม้หญิงอันเขามั่นไว้ด้วยการคล้องพวงมาลัย เป็นผู้ประพฤติผิดจารีตในรูปแบบเหล่านั้น จุนทะ อย่างนี้แล เป็นความไม่สะอาดทางกาย3อย่าง จุนทะ ความไม่สะอาดทางวาจามี4อย่างเป็นอย่างไรเล่า จุนทะ คนบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้มีปกติกล่าวเท็จ ไปสู่สภาก็ดี ไปสู่บริษัทก็ดี ไปสู่ท่ามกลางหมู่ญาติก็ดี ไปสู่ท่ามกลางศาลาประชาคมก็ดี ไปสู่ท่ามกลางราชสกุลก็ดี อันเขานำไปเป็นพยานถามว่า บุรุษผู้เจริญ ท่านรู้อย่างไร ท่านจงกล่าวไปอย่างนั้น ดังนี้ บุรุษนั้นเมื่อไม่รู้ก็กล่าวว่ารู้ เมื่อรู้ก็กล่าวว่าไม่รู้ เมื่อไม่เห็นก็กล่าวว่าเห็น เมื่อเห็นก็กล่าวว่าไม่เห็น เพราะเหตุตนเอง เพราะเหตุผู้อื่น หรือเพราะเหตุเห็นแก่อามิตรไรๆ ก็เป็นผู้กล่าวเท็จทั้งที่รู้อยู่ เป็นผู้มีวาจาส่อเสียด คือฟังจากฝ่ายนี้แล้วไปบอกฝ่ายโน้น เพื่อทำลายฝ่ายนี้ หรือฟังจากฝ่ายโน้นแล้วมาบอกฝ่ายนี้ เพื่อทำลายฝ่ายโน้น เป็นผู้ทำคนที่สามัคคีกันให้แตกกัน หรือทำคนที่แตกกันแล้วให้แตกกันยิ่งขึ้น พอใจ ยินดี เพลิดเพลิน ในการแตกกันเป็นพวก เป็นผู้กล่าววาจาที่กระทำให้แตกกันเป็นพวก เป็นผู้มีวาจาหยาบ อันเป็นวาจาหยาบคาย กล้าแข็ง แสบเผ็ดต่อผู้อื่น กระทบกระเทียบผู้อื่น แวดล้อมอยู่ด้วยความโกรธ ไม่เป็นไปเพื่อสมาธิ เขาเป็นผู้กล่าววาจามีรูปลักษณะเช่นนั้น เป็นผู้มีวาจาเพ้อเจ้อ คือเป็นผู้กล่าวไม่ถูกกาล ไม่กล่าวตามจริง กล่าวไม่อิงอรรถ ไม่อิงธรรม ไม่อิงวินัย เป็นผู้กล่าววาจาไม่มีที่ตั้งอาศัย ไม่ถูกกาลเทศะ ไม่มีจุดจบ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ จุนทะ อย่างนี้แล เป็นความไม่สะอาดทางวาจาสี่อย่าง จุนทะ ความไม่สะอาดทางใจมีสามอย่างเป็นอย่างไรเล่า จุนทะ คนบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้มากด้วยอภิชฌา เป็นผู้โลภ เพ่งเล็งวัตถุอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น ว่าสิ่งใดเป็นของผู้อื่น สิ่งนั้นจงเป็นของเรา ดังนี้ เป็นผู้มีจิตพยาบาท มีความดำริในใจ เป็นไปในทางประทุษร้ายว่า สัตว์ทั้งหลายเหล่านี้จงเดือดร้อน จงแตกทำลาย จงขาดสูญ จงพินาศ อย่าได้มีอยู่เลย ดังนี้เป็นต้น เป็นผู้มีความเห็นผิด มีทัศนวิปริตว่า ทานที่ให้แล้วไม่มี ยัญที่บูชาแล้วไม่มี การบูชาที่บูชาแล้วไม่มี ผลวิบากแห่งกรรมที่สัตว์ทำดีทำชั่วไม่มี โลกนี้ไม่มี โลกอื่นไม่มี มารดาไม่มี บิดาไม่มี โอปปาติกสัตว์ไม่มี สมณพราหมณ์ผู้ดำเนินไปโดยชอบ ปฏิบัติโดยชอบ ถึงกับกระทำให้แจ้งโลกนี้และโลกอื่น ด้วยปัญญาโดยชอบเอง แล้วประกาศให้ผู้อื่นรู้ก็ไม่มี ดังนี้ จุนทะ อย่างนี้แลเป็นความไม่สะอาดทางใจสามอย่าง จุนทะ เหล่านี้แลเรียกว่าอกุศลกรรมบท10 จุนทะ อันหนึ่ง เพราะมีการประกอบด้วยอกุศลกรรมบททั้ง10ประการเหล่านี้เป็นเหตุ นรกย่อมปรากฏ กำเนิดเดรัจฉานย่อมปรากฏ เปรตวิสัยย่อมปรากฏ หรือว่าทุคติใดๆแม้อื่นอีกย่อมมี ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรม10ประการเหล่านี้แล ย่อมเป็นเหมือนบุคคลผู้ถูกนำตัวไปเก็บไว้ในนรก สูตรอื่นๆ แทนที่จะนับจำนวนกรรมบทมี10ได้ทรงขยายออกไปเป็น20คือ ทำเอง10ชักชวนผู้อื่นให้ทำอีก10และทรงขยายออกไปเป็น30คือ ทำเอง10ชักชวนผู้อื่นให้ทำ10ยินดีเมื่อเขาทำ10 และทรงขยายออกไปเป็น40คือ ทำเอง10ชักชวนผู้อื่นให้ทำ10ยินดีเมื่อเขาทำ10สรรเสริญผู้กระทำ10จึงมีกรรมบท10 20 30 40ในสูตรอื่นแสดงผลแห่งการกระทำแปลกออกไปจากคำว่าเหมือนถูกนำไปเก็บไว้ในนรกนั้น ทรงแสดงด้วยคำว่าเป็นผู้ขุดรากตนเองก็มี ตายแล้วไปทุคติก็มี เป็นพาลก็มี